เกวดสาเกิเ้าที่นี่สถานีวโตที่นี่สถานีวัดโตกทาลาจะถืด้านซ้าของขบวนรถเกิดและมัจะวางทางฉลาจากข้ามขึ้นลงจากขบวนรถและเปิดเกสอบองานข้ามที่เรียรองขึ้นขึ้ลงจากขบวนรถด้ขวนรถสทีถานีวัดโตกางลาที่นะเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สอบของสอบ ทางสถานีเระกทางสถานสุเทัวโพงขอความเาผู้ดาท่าสุดยังใช้บเวังขึ้นงหรือบริเวข้อต่อของขบนรถในที่โดยสารเส้นจทารับมระาระยะวนเ่เพื่อออกจากสถานี่างไปแล้วี่อยู่บสผู้โดยสารที่สถานชางกลถานีงตา รา้านปกขการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสาทุกท่านที่ใช้บริการการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดกาเดินทางสุขการเดินทางโดยสวัสดิภาพและกท่าน่าการมการขขานของการรถไฟแหงประ